ความภูมิใจคนไทยในวันนี้ เอกลักษณ์ที่มีคือภาษา ได้เสริมสร้างความรู้สู่ชีวา คุณธรรมล้ำค่ากว่าเงินทอง ฉันจึงได้มุ่งมั่นขยันเรียน ทั้งฟังพูดอ่านเขียนเพียรสนอง ประดุจดั่งเฉกเช่นเป็นครรลอง เพื่อสนองเจตนาภาษาไทย ทำไมต้องเรียนศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ เพราะเชื่อว่าในยุคนี้ครูที่ดีไม่ใช่เป็นเพียงครูที่มีความรู้เพียงเท่านั้นค่ะ แต่จะต้องเกิดจากการหล่อหลอมและการฝึกฝนในสถาบันที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพและอุดมการณ์ที่มั่นคง ใช่แล้วค่ะ ดิฉันกำลังกล่าวถึงมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ที่เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของดิฉัน โดยเฉพาะหลักสูตรศึกษาศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย ที่ดิฉันอยากเข้าศึกษาต่อก็เพราะว่าเชื่อว่าที่นี่ไม่ได้สอนแค่เพียงการเขียนหรือวิเคราะห์ภาษาเพียงเท่านั้น แต่สอนให้ได้ใช้ภาษาเป็นเครื่องมือในการสร้างสรรค์ สื่อสาร และเข้าใจหัวอกของผู้เรียน ผ่านหลักสูตรที่ทันสมัย และอาจารย์ที่มากด้วยประสบการณ์ และบรรยากาศของการเรียนรู้ที่สงบ งดงาม เหมาะกับการพัฒนาตนเองอย่างแท้จริงค่ะ และแน่นอนว่า คนที่จะเรียนรู้ภาษาไทยที่ดี ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ผู้ที่เรียนเก่งหรือพูดเก่ง แต่ต้องเข้าใจภาษาไทยอย่างลึกซึ้ง และมีคุณธรรมจริยธรรมทางวิชาชีพครู เข้าใจความเป็นครู ทั้งหมดที่ดิฉันกล่าวมา เชื่อว่ามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จะมอบสิ่งเหล่านี้ให้ดิฉันได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ